โอ้มันทอมีล้างหม้อบ่ เออพอแล้วเสียวสำนั่นน่ะ พอแล้ว นี่ มาแล้ว <laughs> ให้ยังพอเท่าจัน ฮะ สูบยา
สูบยา
โอ้
BS Family Tour ภูมิใจเสนอ ฝากกดไลค์ กดติดตาม ให้บ่าวเบียร์ช้างด้วยนะครับ
อ่าสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะมื้อนี้เบียร์ช้างจะพาทำสม อ่ามาเบิ่งบ่าวบุญนำ เฮ็ดฮ้านเนาะเพราะว่าเพิ่นจะเฮ็ดพิธี อ่าบะผีเนาะ เอ่อให้ชาวตองเหลืองนี่แหละ กำลังจะตั้งฮ้านแหละ อันนี้ก็ ไอเดียของบ่าวบุญนำ ที่เพิ่นเฮ็ด อ่าคือกับปู่ย่าตายายเฮ็ด มาแต่กี้เนาะ อันนี้ก็ได้เฮ็ดคือเพิ่น เพิ่นเลี้ยงเนาะได้เราก็ต้องได้เลี้ยงเนาะนั้น เราจะได้เฮ็ดฮ้านแล้วก็ปะเลี้ยงอยู่นี่เลยบ่เชียวเนาะ
นั่นเลย
เออ เออพอดีเลยเชียวเออเฮ้
อ่าเนาะ
นี่แหละ เฮ็ดโอ้ทองแห้งแล้วฉันบ่รู้แล้ว อืม
เฮ้ยบานูน
นี่
เลย
เด้อ
ฮะ โน่นมัน
อ๋อ
เครื่องหั่น
เฮ้ยกล้องเหี้ยหั่น บนเชี่ยวไปชมมา
เคยเห็นบ่เห็นเฮ็ดหยัง <laughs> อันนี้ก็อีวัดเนาะ พอดีมาสุดนี้ก็มีอีวัดอยู่นำเนาะ สบายดี
สบายดี
โอ้สูบยาตลอดบ่ดีได้
เออ
ฮะ เจ็บปวดก็
จิตปวด
อืม โอ้ จานสักจึก เห็นยังอ่ะ ล้างถังน้ำเนาะโอ้บรบัดน้ำเนาะ เพิ่นจะรับผิดชอบเรื่อง <laughs> การกรองน้ำให้ชาวตองเหลืองได้ใช้เนาะท่านผู้ชม <laughs> เอาอดเอาเนาะจานเนาะมื้ออื่นเอาโทรใส่เนาะ <laughs>
เปิดอีกเพิ่มเลย
เออมื้ออื่นเอาเอ้า มื้ออื่นจะเอามาเทิงเลยวะ เอามาส้นบนอันนั้นหั่นวะ บนพระบัตรหั่นบ่
งามแล้ว
อ๋อ
ร้อยเมตรน่ะ
ร้อยเมตร พอดีบ่ร้อยเมตรนี่
เอ้าไปบนโน่น
โอ้เจ้าเจ้าไปแทกมาแล้ววะ อ๋อประประมาณบ่ คันว่ามันประมาณแปดสิบหรือว่าเฮาเอาร้อยเมตรพอดี พอไรบนมันโค้งนี่นี่
เอาเลยมาแต่เพื่อนไม่เท่านี้
เออ
มานี้ ห้องน้ำ
อืม เออ
เจ้าต้มน้ำแล้วล่ะ
เออกำลังต้มเล็งเสร็จละ
มันคือสิฝนตกแห้งเนาะมันจะไปเลย แม่นโอ้ตก
โอ้ตรงแห้งสุดเลย
ตัวแถวมานอนมานอนเนาะเชียเนาะ
อืม
เนาะ
โอ้ได้แบบนั้นเนาะ
ได้เลยจ้ะ
กะเลยเนาะ นี่ กำลังจะเป็นหุ่มห้างละ โอ้ธรรมดาได้ปักให้มันกายครอบหน่อยนึงเนาะ โอ้อันนี้ไอ้กี่แก้วเพิ่นก็มาเยี่ยมเบิ่ง
มักบ่
แม่เฒ่าบุ กับแม่เฒ่าแพทย์
คือกระบอก
โอ้
เอาไหม
เนาะนั่น
ก็ว่าคือว่าเขาบ่เป็นเขาเจ้าสั่งกินกินได้
เอากินเลยวะหั่น
กินเขาเจ้าปรับเปลือกออก
อืมบ่แซ่บ
ครับเอา
บ่แซ่บ เขาบ่เคยกิน
เอา เอาเอาสร้างกิน
อืม
กิน บ่มากบ่ฝนสุกข้าว บ่แซ่บบ่เลยบ่แซ่บก็บ่เอาอะนะ
อืมมันก็บก บ่แซ่บเขาว่า
แซ่บ แซ่บ
บอกว่าอึดเลยบอก
อืม
อันนี้แซ่บ
เห็นเลย เฮ็ดหยังนี่นะฮู้บ่ บ่ฮู้อือ
เป็นบอลกินเบียร์
กินเบียร์อยู่นี่ เออ <laughs> ตุ้มปรัก
กินนิดหนึ่ง กินนิดหนึ่ง
หืม ไปเบิ่งกินเบียร์เล่นน่ะ ไปสมไม่เฮียนี่เลย อืมเจ้าคุงทางบ่คุงเนาะ มีได้อันเฮ็ดอันนี้ย่องแล้วก็พอมีบ่ย่องก็ได้บ่เออก็บ่ยากเนาะ โอ้ บ่บ่นำเพิ่นฮู้วิธีเฮ็ดเนาะเพราะว่า มาเรื่อง อ่า การเฮ็ดบูชา ฮีตของประเพณีบ่บ่นำฮู้ดีเนาะแต่ว่าบ่สร้างบ่ฮู้ปานใด
จะมาพูดในนึงเนาะ
เออ
มีพูดไปได้พูดในนึง
ฮู้เห็นจังซี่ก็พอเดาพางๆว่าเออต้องแม่นแบบนี้แบบนี้แต่ว่าจะฮู้รายละเอียดเนี่ยก็ พี่แหละอาจารย์บ่บุญนำพี่แหละเพราะเพิ่น เป็น หัวหน้าเผ่าอะ <laughs> หัวหน้าเผ่าปลูกเผ่าป่า <laughs> เออ
เอาไปแล้วพวกเจ้าเด้อ ไปกินเด้อ
อ๋อต้นกล้วยนี่ก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วเด้นะ เอ้าบ่พอติเสี่ยว เอ้ เอ้าก็ไปตัดบ่ทันนี่บ่เก่าน่ะ บ่พอ อืมกินมักบกแด้น้องเต่า กินหลายได้ลูกลูกไอเด้
โอ้ถึงบัตรนึงก่อนบ่พอเถอะ
อืมบ่พอ
อันไหน
ตัดไม้
เออ
เส้นนี้นะ เฮ็ดทาน
เนี่ยไปใส่นี่หรอ
โอ้ยนี่อีกอันลำนึง
นั่นนี่คือบ่มา
บ่ไปห้วยเมียงติ บ่ไปที่ห้วยเมียง อยู่นี่ มื้อใดไป
มื้ออื่นตึงก่อน
มื้ออื่นมื้อฮื้อ
อืมมื้อตึงไป
เออ ไปบ่นึงละมา
อืมไป ไปอย่าเบิ่งแฮว
โอ้ไปเบิ่งแฮววะ
อืมเบิ่งบ่ถือก็กลับมา
อืม นี่บ่บ่นำกลับไปตัดไม้อีก โอ้ขึ้นแล้ว <laughs> ส่งบ่บ่นำคาดเลยเนาะ
หมอผีหมอผี
หมอผี
หมอผีมา
ตัดลำแยงก็ได้เออได้แล้วเสี่ยวอันนั้นน่ะ เออ บ่มันนำตั้งใจเนาะ มันตั้งใจเพื่อพ่อตองเหลืองนี่แหละ อยากให้พ่อตองเหลืองอยู่ดีมีสุขเนาะบ่ให้อ่าเจ็บให้ไข้บ่ให้ป่วย นี่แหละ อืม โอ้มันมีล้างหม้อบ่ เออพอแล้วเสี่ยวสำนั่นน่ะ พอแล้ว นี่ มาแล้ว <laughs> ให้ยังพอเท่าจัน ฮะ สูบยา
สูบยา
โอ้
สบายดีพระจันทร์นี่ เอาอันนี้มาเฮ้อะ
โอ้ไอ้กี้เอาจะซุ่มเหอะ
วาดเด้อ
เออ
ปั่นกันเด้อเอาใจมาวาดแด้ถ้ามีเด้อเด้อ โอ้มีคักเลยนะ ว่าจะมักไว้นี่
ยาปลุกบ่ไอ้กี้บ่แม่นเหรอ
ยาปะทุก
โอ้โหเนี่ย
ทุกอย่าง ยา
อ๋อไม่เท่ามีเพิ่นล้างหม้อทำไมสมไง
นี่ เออนู้น นี่เด้อได้นะยกให้นี่ จันนี้
นางโมบ่ใส่สไลด์เลยโอ้ยมันทำอีกนะ เอามาเบิ่งมาบนนำต่อ นี่ใกล้จะสำเร็จแล้ว นี่ มือไหวเลยบ่าวบุญนำนี่ <laughs> เฮ็ดจึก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 นะ ระวังเด้อตีนตีนกูเด้อบ่ใส่เกิบ วิธีผ่าเนาะ โอ้มันบาดมือเลยเชียว
เป็นไร
มือหน้าเนาะบ่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไร
โอ้พาอีกบ่เชียวนั่น พอสูงกว่าหมู่แท้
มันแข็งแรงเลย เดี๋ยวเอาไก่มาใส่เลยพักปั๊บเลย
<laughs>
นะ ไก่เราได้นี่ นั่นเนาะ
อืม อยากสูงแท้ทางนั้นน่ะ ยี่สั่นไปสั่นไป
โอ้แต่เบื่อ
<laughs> มันก็นำไรพิษเลย
พี่น้องไปสร้างไรทิศ
แทงแม่ ไก่เสียเดียวกินไรพิษ โอ้เอ้าคักแล้วก็ได้นะ
ยาวโพดพี่น้อง ในสร้างไม่มีวัดเลยรุ่นนี้
อืม นี่ บ่ถ้าเอาเดินนี่บ่เฮ็ดนั้นเลย เอาเอาพระธาตุใหญ่ป้านเลยเสี่ยว เอาพระธาตุใหญ่ยองซั่นเลยบ่เป็นหยังพระธาตุเล็กกันนะ
บ่มันย่องเลย
ฮะ
เออสัมภาระก็ได้เนาะ
เออพระธาตุยองเลยเสี่ยว แม่นบ่น่ะ อืม แม่นแล้วใส่พระธาตุเลย
ถือว่าสำเร็จพี่น้องเอ้
เอา แม่นถือว่าสำเร็จบ่าวบุญนำอ่าเฮ็ดฮานอันนี้เพิ่นจะ
ยโอเคเนาะ
เจ้าผีเนาะ อันเฮ็ดเฮ็ดหยังก็เสี่ยว โอ้ ใส่เวทมนต์เนาะ <laughs> บ่าวบุญนำใส่เวทมนต์อันนี้นะเออ จะเฮ็ดให้ชาวตองเหลืองเนาะ
เสร็จแล้ว
<laughs> ฮู้วิธีอันการเฮ็ดอ่าบะผีเนาะแล้วก็ครอบเจ้าถิ่นเจ้าฐานที่ว่าบ่าวบุญนำได้นำเอาชาวตองเหลืองมาอยู่เขตนี้ ก็ให้บ่าวบุญนำนี่เอาไก่เอาหยังมาบะให้ ให้ผีสร้างเนาะนางไม้แถวนี้
ต่อไปก็จะเอาคันห้าครับแปดขึ้น
ได้ ได้ได้ได้กินเนาะเสียเนาะ
ได้ได้แม่นละ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็มาฝากเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมอ่าบ่าวบุญนำก็เฮ็ดสำเร็จไปแล้วเนาะ อ่าก็มีแต่ติดตามขั้นตอนต่อไป อ่าพวกเราจะได้ทำการ เอาไก่แล้วก็เอาเป็นขนมเนาะเป๊ปซี่เอาเหล้าเบียร์มาถวายอยู่นี่ ให้ผีสางเพิ่นได้กินเนาะแล้วก็ได้รับรู้ว่ามีชาวตองเหลืองมาอยู่นี่พักเสาอยู่ที่นี่ถิ่นฐานนี้บ่ให้เพิ่นแตะต้องอีหยังทั้งสิ้น เพราะว่าผ่านมาชาวตองเหลืองได้เอ่อเจ็บเป็นไข้เนาะอันนี้บ่าวบุญนำก็บ่ดีใจก็เลยว่า โอ้ยสิมาครอบมาไว้เจ้าถิ่นเจ้าฐานแถวนี้ อันนี้ก็ถือเป็นการดีเนาะบ่าวบุญนำก็เฮ็ดพิธีทางศาสนาเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แหละท่านผู้ชมอ่าติดตามคลิปต่อไป บ๊ายบาย